อัปเดตที่แบบเกี่ยวกับปัญหาอะไรที่เรื่องตาดวงตาของเราหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นพี่เกรท
เรื่องเออเรื่องตา อืมครับผม
ก็เรื่องตาที่ทุกคนได้เห็นกันนะครับ ก็เป็นเชื้อไวรัสตาแดงครับ ที่มันติดจากข้างหนึ่งแล้วก็ลามไปอีกข้างหนึ่งครับ ใช่ ก็ถือว่าตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะต้องแบบเข้า admit ขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าด้วยสภาพอาการแล้ว แล้วก็ เอ่อ อาการข้างเคียงที่เรากินไม่ได้ นอนไม่หลับเลย ปวดหัวด้วย ก็เลยแบบบอกที่บ้าน ขอที่บ้านว่า เออ แบบไป admit ดีกว่าว่ามันไม่ไหวแล้วอะ เพราะว่าผมไม่ได้กินอะไรเลยมาแบบ สามสี่ วันเลยครับ
เพราะว่าเรากังวลเรื่องตาเนี่ยเหรอใช่ไหม
ถือว่ากังวลมาก ๆ เหมือนกันครับ เพราะว่าไม่เคยเป็นหนักขนาดนี้
อืม
แล้วก็กลัวว่าจะตาบอดเหมือนกันครับ
อืม
ใช่ครับ เพราะว่ามันแดงมาก แล้วก็มันเคือง มันแบบ <tsk> มันเจ็บตลอดเวลาเลย อะไรเงี้ยครับ
เออสาเหตุจริงๆมันเกิดจากอะไรพี่เกรท
สาเหตุจริง ๆ เลยน่าจะเป็นเพราะว่าผมอะติดขยี้ตาด้วยครับ แล้วก็ติดเชื้อไวรัส
อ๋อ
มันก็เลยยิ่งเป็นหนักขึ้นด้วยครับ แล้วก็
เออ
อีกสาเหตุหนึ่งน่าจะเป็นเพราะว่าฝุ่นเยอะด้วยช่วงนั้น อะไรเงี้ยครับ พี เอ็ม ก็ขึ้นครับ
เออตอนนี้เป็นยังไงบ้างตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับอาการไปหาคุณหมอ recheck ไว้เป็นยังไงบ้าง
เออ ตอนนี้อาการเหรอครับ ก็ถือว่าหายเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ แต่ว่าพอออกมาเจอไฟ
อืม
ออกมาเจอลม มันก็ยังมีอาการแบบ อืม เป็นได้ง่ายกว่าปกติอยู่ อะไรเงี้ยครับ เพราะปกติแล้วสู้มาก
เออ
ตาผมสู้มาก อะไรเงี้ยครับ เจอฝุ่นเจอลมแบบกองถ่ายอะไร ไม่ค่อยจะเป็นอะไรเท่าไร อะไรเงี้ยครับ
เออต้อง
แสงแสงจากกล้องจากอะไรอย่างงี้เออ
save เออต้อง save อะไรไหมพี่เกรท
แสงจากกล้องจากอะไรก็ ก็มีระคายเคืองไหม ก็ถ้าแบบแป๊บ ๆ อะไม่ค่อยเท่าไรครับ แต่ว่าถ้าเยอะ ๆ หรือว่านานเข้าก็จะแบบ หลัง ๆ ก็ไปไหนมาไหนก็จะใส่ ใส่แว่นตากันแดดตลอด
นะ
อะไรเงี้ยครับ
เออ
ทรงผมเป็นยังไงทรงผมทรงผมมันมีผลกับเราไหมเพราะว่าต้อง
ของผม
ที่มันเข้าตา
เออมันมันเข้าตาพี่เกรท
เออใช่มันมันมีสาเหตุด้วยไหม
เดี๋ยวขออีกสองคำถาม
จริง ๆแล้วทรงผม
ได้ได้ได้
อ๋อได้ได้อ่ะพี่เกรทต่อเลย
ส่วนทรงทรงผมมีส่วนไหม คือปกติแล้วผมจะ
ในเรื่องสัญญาไม่ดี
ไม่ค่อยให้ผมมาใกล้ ๆ ตาขนาดนี้หรอกครับ แต่ว่าด้วยมาออกงานว่ามันเซ็ตผมมานะครับ
อืม
เออ
แต่ว่าถ้าแบบใช้ชีวิตประจำวันผมจะใช้พวก เอ่อ ที่คาดผมด้วย อะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะรวบผมขึ้นไม่ให้มันเข้าตาครับ
อ
อ๋
ใช่ครับ
ืมแต่ก็ดีขึ้นแล้วใช่ไหมดีขึ้น
อ
ดีขึ้นแล้ว ดีขึ้น ถือว่าเกือบจะ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
อืมยังต้องหยอดตาจะต้องรักษายังไง
เออ ต้องเออดูแล
ก็จะมีหยอดน้ำตาเทียมบ่อย ๆ อยู่เหมือนกันครับช่วงนี้ครับ
ครับ เอออ่ะพี่ขออนุญาตถามเรื่องสัญญาเกรทก็
อืม
ครับ
คือกำลังใกล้จะหมดกับทางช่องเจ็ดแล้วถูกไหมครับเออ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดกับทางช่อง เจ็ด แล้วครับ ก็ถือว่า
ทำไปทำไป
สิ้นสุดสัญญากันด้วยอย่างไม่มีปัญหา แล้วก็จบกันด้วยดีครับ ออกมาแบบ ออกมาแบบเหมือนพ่อแม่ปล่อยให้ลูกออกไปเที่ยวครับ ไปเที่ยวเล่นใช่ครับ
เออแล้วเราเริ่มคิดตัดสินใจหรือยังว่าจะเป็นนักแสดงอิสระหรือว่ามีช่องอะไรทาบทามมาไหมเกรท
อืม
ช่วงนี้ที่คิดไว้น่าจะอยากเป็นนักแสดงอิสระไปก่อนครับ เพราะว่า
เออ
อืม
เรา commit ไปแล้วประมาณ ห้า ปีอะไรเงี้ยครับ
ยี่สิบยี่สิบวิ